ครับผมวันนี้มีตัวสองดอกหนึ่งจุดมารีวิวนะครับผม งบมาทั้งหมด เก้าพัน กว่านะครับ คิวเดนะครับแสนกับ หกหมื่น นะครับผม พอยมี สองพัน กว่าครับอาวุธครับ ตัวนี้นะครับหลักๆอาร์คิดครบหมดนะครับผม นี่ครับอาร์คิด พี เก้าสิบ อาร์คทองเก้าวัน ยังใช้งานอยู่ครับใช้อาร์คทองเก้าวันอยู่ คิด gsl หนึ่งเดือนครับผมยังไม่ได้เปิดครับคิดแดงยี่สิบสองวันครับผมใช้งานอยู่ ตัวนี้นะครับผมสไนนะครับผมตัวนี้มีบาเลตนะครับสไนครับผม บาเลตนะครับผมสไนตัวนี้ ส่วนซองนะครับซองลายไม้ซองขาวซองพวงนะครับ นี่ครับ ส่วนพกนะครับผมพกโม่พกบอมครบหมดนะครับผม ส่วนตัวละครครับ เลือดร้อยสามสองเหลืออย่างละเจ็ดวันเลยครับผม อันนี้หน้ากากเหลือห้าวันครับไอเทมครับแปดชั่วโมงสามสิบสองวันห้าวันสองวันหนึ่งชิ้นสองชิ้นสองชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้น หนึ่งชิ้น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 สามชิ้นสองชิ้นครับ ดูฉายาครับ ฉายานะครับผมขาดอย่างละช่องหมดเลยครับ ขาดอย่างละช่องทุกฉายาเลยครับผมตัวนี้ยังไม่ยืนสเต็ปสองครับ เอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดเลยครับผม